สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม มีนิดเดียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็มาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆค่ะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ มาดูต้นแรกกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นแม่ของเขานะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุเนี่ยเป็นบอนที่ว่าคนเล่นกันเยอะแล้วก็มันหายากนะคะ เพราะว่าชื่อเขาดีด้วยนะแสงพระธาตุ ชื่อเขาดีเป็นมงคลด้วยนะคะ ก็เลยหายาก นี่ วันนี้มีมาแบ่งปันนะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะ อันนี้หนูผ่าหัวไปได้มาสามต้นกำลังเพิ่งโตค่ะเนี่ยได้มาสามต้น นี่ต้นละสองร้อยพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแสงพระธาตุนะคะ เนี่ยเหมือนแม่เขาเลยดูดิ นี่ อันนี้ต้นลูกเขานะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะคะ เขาเรียกว่าแสงพระธาตุนะคะ คุณผู้ชม ต้นแม่เขาเวลากัดสีจะเป็นแบบนี้เลย ใบเขาจะใหญ่นะคะ ใบจะใหญ่แล้วก็หนา ใบเขาอาจจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ อันนี้หนูเพิ่งผ่าหัวไปนะคะ เขากำลังฟื้นตัว อันนี้ต้นลูกของเขานะคะ แสงพระธาตุ อันนี้ต้นละสองร้อยพร้อมส่งนะคะ หนูมีอยู่สามต้นนะคะ คุณผู้ชม นี่ มีอยู่สามต้น อันนี้กำลังแทงหลอดกำลังสวยเลยค่ะนี่ มีอยู่สามต้น ต้นละสองร้อยพร้อมส่งนะคะ แสงพระธาตุนะคะ คุณผู้ชม อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ ศูนย์แปดเก้า เก้าสองหนึ่ง สองห้าเจ็ดเก้า นะคะ คุณผู้ชม นี่ สวยๆเลยค่ะ เป็นบอนสีที่เป็นมงคลด้วยชื่อเขาดีมีความหมายด้วยนะคะ แล้วก็หายากด้วยนะ อันนี้ผ่าหัวเขาเขาโตสามต้นก็เลยเอามาแบ่งปันก่อนนะคะ คุณผู้ชมหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยๆเลย นี่ สวยๆเลยเนาะต้นละสองร้อยพร้อมส่งนะคะ นี่สวยๆเลย ถ้าเขาโตเต็มที่เขาก็จะกัดสีเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย สีเหลืองอ่อนแบบนี้แล้วจะกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลย ชื่อดีมีมงคลด้วยนะ คุณผู้ชมคะ นี่ ชื่อเขามีความหมายด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ มาต่อด้วยต้นนี้กันเลยนะคะ เนี่ยดู งามงามสวยมาก อันเนี้ยดูสวยจริงๆเลย อันเนี้ยเขาเรียกว่าปีกกินนารีนะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นบอนสีที่ว่าหายากเหมือนกันนะคะ นี่ ราคาก็ยังไม่ตกเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเป็นบอนสีที่หายากและความสวยของเขาคุณผู้ชมดู เวลาเขากัดสีเขาจะสวยมาก ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยเนาะเขาเรียกว่าปีกกินนารี อ่า ใบเขาอะสามารถที่จะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ เวลากัดสีเขาก็สามารถจะกัดได้มากกว่านี้อีก อันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะ ต้นลูกสองใบ อันนี้ ร้อยเจ็ดสิบพร้อมส่งนะคะ ต้นเนี้ยร้อยเจ็ดสิบพร้อมส่งนะนี่ สวยๆเลยเนี่ยเขาก็จะกัดสีเหมือนแม่เขาแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าปีกกินนารีนะคะเนี่ยดูสวย อันนี้แยกนะคะไม่ใช่ไม้ผ่าหัวนะต้นนี้แยกมาจากต้นนี้นะคะเนี่ย แยกมาจากต้นแม่ของเขาเลยแม่เขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าปีกกินนารีสวยๆแบบนี้เลยดูดิ นี่เหมือนแม่เขาเลยดู อันนี้ก็เหมือนแม่เขาเลยดู <laughs> สวยเนาะ เขาเรียกว่าปีกกินนารีอันนี้ร้อยเจ็ดสิบพร้อมส่งนะคะ ปีกกินนารีสูงสูงคืบกว่านะคะคุณผู้ชมสูงคืบกว่านะนี่วัดได้เลยสูงคืบกว่ามีสองใบค่ะคุณผู้ชมค่ะดูกำลังสวยเลยเวลาโตมาไม่ผิดหวังค่ะเขาสวยจริงๆแล้วเขาเป็นบอนที่หายากด้วยนะปีกกินนารีหนูมีสองต้นนะ อ่าต้นนี้เหมือนกันอันนี้ก็ต้นแม่เขาเหมือนกันนะคะอันนี้แยกมาจากต้นแม่เขานะคะอันนี้สองร้อยพร้อมส่งต้นนี้จะโตกว่าต้นนี้นิดนึงนะต้นนี้ ต้นนี้เล็กต้นนี้เขาใหญ่อันนี้สองร้อยพร้อมส่งเขามีสามใบนะคะต้นนี้อันนี้สูงคืบกว่านะกระถางหกนิ้วนะ อันนี้ก็สูงคืบกว่ากระถางสี่นิ้วนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้สองร้อยพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมค่ะปีกกินนารีนะ อันเนี้ย ร้อยเจ็ดสิบพร้อมส่ง นี่เวลาโตมาเขาก็จะสวยเหมือนแม่เขาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะปีกกินนารีมีอยู่สองต้นนะเอามาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมดูต้นแม่ของเขาก่อนสวยๆดู ไม่ผิดหวังค่ะถ้าได้ต้นถ้าได้ ไปเลี้ยงนะคะไม่ผิดหวังเลยดูมาต่อกันด้วยอันนี้อันนี้สวยมากค่ะอันนี้เขาเรียกว่าทะกลเกียรตินะคะหรือว่าทะกลพระเกียรตินั่นเองแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ นี่ดูสีสันของเขางามมากเลยนี่เหลือเหลือมาแบ่งปันต้นเดียวนะคะรอบนี้หมดแล้วหมดเลยต้นนี้แยกมาจากต้นแม่ของเขานะนี่แยกมาจากต้นแม่เขาดูดิเขากัดสีแล้วดูดิอันนี้สูงคืบกว่านะอันนี้ ขายอยู่ที่ อันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะ สองร้อยพร้อมส่งเขาโตแล้วค่ะสูงคืบกว่านี่ดูดิกัดสีงามมากเลยดู สามใบใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชม นี่งามเลยกัดสีเหมือนแม่เขาเลยดูดิกัดสีใกล้เคียงกันเลยนะอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะทะกลเกียรตินะ หรือว่าทะกลพระเกียรตินั่นเองดูใบใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชมคะ กัดสีบอนชื่อเป็นมงคลอีกบอนหนึ่งนะคะที่น่าสะสมเลยนะคะเนี่ยทะกลพระเกียรติหรือทะกลเกียรตินั่นเองนะดูแม่เขาก็สวยๆดู อ่าใบของเขาน่ะจะจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะจะใหญ่เท่ากับฝ่ามือเราเลยนะใบใบของเขาถ้าเราเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางนะอันนี้มันเป็นกระถางสี่นิ้วอยู่นะถ้าคุณผู้ชมเอาไปก็ไปเปลี่ยนกระถางเป็นหกนิ้วหรือแปดนิ้วก็ได้เขาจะโตเร็วเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายนะคะคุณผู้ชมเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายและเป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะนี่ มาดูมาต่อด้วยต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธงนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่ที่หายากเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเขาเป็นตระกูลหนุมานนะคะ ไม่ค่อยจะมีกัน นี่เวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธง หนุมานเชิญธงกับอ่าอ่า สีปราดนี่เขาจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าจะสังเกตง่ายตรงที่ว่าหนุมานเชิญธงเขาจะมีสายสะพายนะเขาจะมีสายพานหรือสายสะพายเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ งามๆเลยดูดิ อันนี้มีมาแบ่งปันนะ มีลูกเขาแบ่งปันนะคะ เนี่ย อันนี้ลูกของเขานะกำลังกัดสีเลยดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธงนะคะ คุณผู้ชมกำลังกัดสีเลยมีอยู่สองต้น นี่มีอยู่สองต้น อันเนี้ย ต้นนี้ร้อยแปดสิบพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมกำลังกัดสีเลยดูดิ อันเนี้ยร้อยแปดสิบพร้อมส่ง แต่ต้นนี้เขาใหญ่หน่อยต้นนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะหนุมานเชิญธงเป็นบอนสีที่หายากอีกอีกบอนหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ เนี่ย นี่คือต้นแม่ของเขาเวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยได้มากกว่านี้อีกนะคุณผู้ชมคะนี่ต้นแม่ของเขาอันเนี้ย อันเนี้ยหนูแยกแยกออกมาจากต้นแม่ของเขานะแยกออกมาจากต้นนี้นะคะ เนี่ย แยกออกมาจากต้นนี้ก็ได้มาเป็นสองต้นนี้นะคะ มีอยู่สองต้นนะหนุมานเชิญธง นี่เป็นบอนอีกบอนหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ สีของเขาเวลาเขาโตเต็มที่เขาจะกัดสีเป็นแบบนี้แล้วใบใบเขาจะเรียวได้มากกว่านี้อีกนะคะ เนี่ย สวยๆเลยดูดิ สวยเนาะ หนุมานเชิญธงอันเนี้ยร้อยแปดสิบอันเนี้ยสองร้อยนะแต่อันนี้เขากัดสีแล้วทำไมราคาต่างกัน อันนี้เขากัดสีแล้วแล้วแล้วเขาจะโตกว่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้อ่าสูงคืบกว่าเหมือนกันแต่เขาจะเล็กกว่าต้นนี้นิดนึงนะคะ ก็ร้อยแปดสิบอันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะหนุมานเชิญธงอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะศูนย์แปดเก้า เก้าสองหนึ่ง สองห้าเจ็ดเก้านะคะ เป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกบอนหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมขาดู อันนี้เขาเรียกว่ามนต์สวรรค์นะคะ อันเนี้ยมนต์สวรรค์ อันนี้ ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมขา สูงสูงคืบหนึ่งพอดีค่ะร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ มนต์สวรรค์กำลังกัดสีและกำลังแทงยอดมาใหม่ดูดิ ต้นแม่ของเขาก็ก็ก็จะใหญ่จะใหญ่มากนะ ใหญ่เท่ากับใบบัวนะคะ มนต์สวรรค์ นี่งามงามดู ดูต้นแม่ของเขา อันนี้เขาเพิ่งแทงเขาเพิ่งแทงยอดออกมาใหม่นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ เขาเพิ่งแทงยอดออกมาใหม่นะเนี่ย ดูต้นแม่ของเขาที่จริงใบเขาจะใหญ่มากนะ คุณผู้ชมคะนี่เขากัดสีเขากัดสีจะเหมือนกันเลย นี่เขากัดสีจะเหมือนกันเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่ามนต์สวรรค์นะเนี่ยดูดิกัดสีไม่แตกต่างกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาใบเวลาเขาโตมาเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะ แต่แต่เขายังยังบานออกไม่เต็มที่เขาเพิ่งจะแทงหลอดมาค่ะ หนูว่าจะผ่าหัวเขานะต้นนี้เพราะว่าหัวเขาใหญ่ละ ก็เตรียมจะผ่าหัวเขาดูดิเหลือเหลือต้นเดียวแล้วนะ อันนี้ต้นเดียวแล้วนะ อันนี้แยกมาจากต้นแม่ของเขาตั้งแต่เล็กๆนะคะ คุณผู้ชม นี่เหลือต้นเดียวแล้วเอาไปเลี้ยงก่อนนะ อันนี้ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ มนต์สวรรค์นะคะ คุณผู้ชมคะสวยๆเลย แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นอ่าเป็นมนสวรรค์กับอ่ามนมนสวรรค์กับอะไรนะหนูจำไม่ได้แล้วเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นของเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดของมนสวรรค์นะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะหนูหนูเหลืออยู่ต้นเดียวแล้วหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ลูกของมนสวรรค์เพาะเมล็ดนะคะ เป็นไม้เพาะเมล็ดเป็นลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมสี่ใบห้าใบดูดิ กัดสีทุกใบค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู ขนาดใบเล็กๆก็กัดสี ฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้ชมนี่ดูดิ สูงสูงเกือบคืบนะ สูงเกือบคืบร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม นี่ใครอยากได้บอนแบบสีสันสวยๆอย่างนี้โทรมาเลยนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่านางฟ้าจำแลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่นางฟ้าจำแลงเขาเขาก็จะอ่าเป็นบอนแบบเป็นบอนใบแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่เวลาเขาโตเต็มที่เขาก็จะกัดสีเป็นสีขาวชมพูแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่เขาจะมีจุดๆด้วยนะ นางฟ้าจำแลงเมื่อก่อนนี้แพงนะ แพงมากๆเลย แต่ตอนนี้ราคาเขาลดแล้วค่ะ หนูมีอยู่สามต้นนะ หนูมีอยู่สามต้น ต้นละร้อยห้าสิบนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ต้นละร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ นางฟ้าจำแลงนะคะ คุณผู้ชม ดู ต้นละร้อยห้าสิบพร้อมส่งนี่กำลังแทงหลอดอีกแล้วเลย อันนี้ก็สวยค่ะ หนูมีอยู่สามต้นนะ รีบๆเด้อ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะหนึ่งสองสามมีอยู่สามต้นนะเขาเรียกว่านางฟ้าจำแลงนะคะ เป็นบอนบอนสีที่น่าสะสมอีกบอนหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมคะมีแต่สวยๆนะ นี่งามงามเลยค่ะ คุณผู้ชม สวยอ่ะ ก็หลังจากที่พามาดูบอนสีแล้วนะคะ คุณผู้ชมถ้าอยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ คุณผู้ชมคะอยากได้ต้นไหนหรืออยากได้แบบไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ คุณผู้ชมคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูได้ทำคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า